สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับเอ็นนาน้องแคสระบุรีค่ะ วันนี้นะคะน้องการมีรถเข้าใหม่มานำเสนอคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ พบกับตัวนี้เลย Toyota Vios นะคะ ตัว J เครื่องยนต์อยู่ที่ 1,500 cc นะคะปี 2010 คันนี้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะมาพร้อมกับแม็กแต่งแฟชั่นนะคะ ขอบ 17 นะคะ น้องการจะพาชมด้านในตัวรถกันนะคะ ด้านในตัวรถของ Toyota Vios คันนี้นะคะ ตัวนี้มาพร้อมกับ เครื่องเล่น CD นะคะ MP3 นะ ตัวนี้เป็นเบาะผ้านะคะ ตัวนี้เป็นเกียร์กระปุกนะคะ ลูกค้า แถมพรมใหม่ให้ฟรีทุกคันเลยนะคะ ลำดับต่อไปนะคะ น้องการจะพาชมด้านรอบคันแล้วก็ภายในห้องเครื่องกันนะคะToyota Vios ตัวนี้นะคะ ใช้เงินออกรถเพียง 199 บาทค่ะคุณลูกค้า แถมตอนนี้ยังมีโปรโมชั่นต้อนรับหน้าฝนนะคะ ช่วยผ่อนค่างวดมูลค่า 1,900 บาทนะคะ ถึง 31 ธันวาคมนี้เลยค่ะลูกค้าค่ะ ต่อไปน้องการจะพาชมห้องเครื่องกันนะคะ นี่นะคะ ห้องเครื่องของ Toyota Vios ตัว J นะคะ ปี 2010 เครื่องยนต์ 1,500 cc ตัวนี้นะคะ มีรับประกันหลังการขายนะคะ ตลอดอายุการใช้งาน 1 ปีเต็มเลยนะคะ ใครที่สนใจ Toyota Vios ตัวนี้นะคะ สามารถเข้ามาชมที่ร้านได้เลยนะคะ เดี๋ยววันนี้น้องการขอจบการนำเสนอรถเข้าใหม่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ